เวลาตีห้า ช่วงเวลาที่ฟ้ายังไม่สาง การเดินทางของคนแปลกหน้าสองคน ที่ต้องกลายมาเป็นเพื่อนร่วมทางกัน อย่างตั้งใจ ก็ได้เริ่มต้นขึ้น วันนี้แพรวมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ เขาอีบิด จังหวัดเพชรบุรี โดยมีดิวที่อาสาเป็นเพื่อนร่วมทางในทริปครั้งนี้ เวลาเกือบเจ็ดโมงเช้า ณ เขาอีบิด จังหวัดเพชรบุรี เป็นช่วงเวลาที่แดดยังไม่แผดร้อน เพราะว่า เป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังเริ่มต้นวันใหม่ คุณเคยมีความคิดที่จะมาสถานที่แห่งหนึ่ง เพื่อถ่ายภาพภาพเดียวไหม นั่นเป็นความคิดของแพรวในตอนนี้ ไม่สิ
หึ
ในตอนที่คิดจะมาเริ่มทริปนี้ดีกว่า แพรวแค่อยากมาถ่ายรูปที่นี่ อยากมาถ่ายรูปที่นี่สักครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับ แต่ว่าการเดินทางของพวกเราในครั้งนี้ไม่ได้จบลงที่เขาอีบิด ดิวได้พาแพรวเดินทางไปต่อที่วัดถ้ำเขาย้อย
ตกใจ
การเดินทางที่ไม่มีอยู่ในแผนทำให้เราได้เจอสิ่งแปลกใหม่
เปิดเลย
เป็นความตื่นเต้นและความท้าทายอีกอย่างหนึ่ง ที่เราไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจออะไร เราสองคนได้เดินเข้าไปในถ้ำ
ก็ไปดิ
ที่แพรวเองก็ไม่กล้าจะเข้าไปด้วยซ้ำ แต่ดิวเองก็บอกให้แพรวลอง ไหนๆก็มาแล้ว ก็เข้ามาดูหน่อย
บอกฉันไม
ความรู้สึกของแพรวในตอนนั้น ทั้งกลัว แต่พอมานึกย้อนดูแล้ว ถ้ำมันมีอะไรไปมากกว่านั้น
อื้อหือน่าชุ่มฉ่ำมาก
มันจะเป็นความรู้สึกความทรงจำที่ถูกซ่อนเอาไว้ และสถานที่ที่เราขอฝากท้องกันไว้วันนี้ก็คือ ดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงคราม กับบรรยากาศที่น่าดื่มด่ำกับน้องหมาที่น่ารักตัวนี้ ลาไปก่อนกับความทรงจำดีๆ